ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน สาวพันธุ์กำลังตื่นนอนทุกคน มื้อนี้ตื่นนอนสวย <laughs> ตื่นนอนสายค่ะทุกคน อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะทุกคน บ้านรกมากเลย <laughs> บ้านที่สาวพันธุ์อยู่มันจะเป็นห้องจั่งซี้นะทุกคน นี่ เทิงผานี่ แล้วก็เท่านี้เนาะ นี่ แล้วก็ข้างบนห้องนอน แค่นั้นเองเนาะ เท่านั้นเลย ห้องฮกๆ ทุกคน มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ สาวพันธุ์ต้องเฮ็ดความสะอาด แต่ว่าต้องพาลูกออกไปข้างนอกก่อนเนาะ เพราะเป็นตันนะ อยากไปกินข้าวข้างนอก <laughs> อยากไปเด่นเนาะ สาวพันธุ์ก็เลยไปก็ไป แต่กลับมาสาวพันธุ์อยากสิเมี้ยนห้อง หนาว อากาศครึ้ม ไปหาเป็นตัน ไปกันค่ะทุกคน มื้อนี้อากาศหนาว สาวพันธุ์เห็นคอมเมนต์ในยูทูบ ก็คือแบบว่า <laughs> สาวพันธุ์อ่านคอมเมนต์เนาะ แล้วก็เห็นหลายคนเนาะ คอมเมนต์บอกว่าสาวพันธุ์อ้วน <laughs> ก็อ้วนอีหลีแหมทุกคน น้ำหนัก 60 แล้ว ปกติสาวพันธุ์นะ เมื่อก่อนนะ 53 เนาะ แต่เดี๋ยวนี้หั้น 60 ตั้งแต่ขึ้นมา ตั้งแต่มาอยู่ฝรั่งเศสก็คือน้ำหนักขึ้นมา 7 กิโลเลย ก็นิ่ง นิ่งบ่ลงเลยนะ แต่สาวพันธุ์ก็พยายามอยู่เนาะ พยายามลดอยู่ รู้สึกว่ามันบ่แม่นตัวตนของเจ้าของแหละ สาวพันธุ์บ่มักจั่งซี้นะ โอเคทุกคน ไปหาปิ่นตันกัน
บางคนอาจสิบ่ทันได้ฮู้เนาะว่าสาวพันธุ์น่ะย้ายมาอยู่หมู่บ้านที่ว่าอยู่ใกล้โรงเรียนวินตัน แล้วก็อยู่ใกล้บ้านของพ่อวินตันนำเนาะ ก็ห่างจากสาวพันธุ์ไปประมาณ 10 นาที ก็ง่ายต่อการไปรับไปส่ง แต่ก่อนนะสาวพันธุ์สิอยู่อีกเมืองหนึ่งเนาะ ก็ไกลเติบ ขับรถประมาณ 30 นาทีนี่แหละ ส่ำสิฮอดโรงเรียนวินตัน ก็ใช้เวลาหลายเติบ แล้วก็ตื่นยามมื้อเช้ามาก็ยาก ทุกคนก็ต้องตื่นแต่เช้า ตื่นก่อนเวลาเนาะ แต่ว่ามาอยู่หมู่บ้านนี้แล้วก็ประมาณ 10 นาทีทุกคนก็ฮอด ผู้เพิ่นติดตามสาวพันธุ์มาດົນแล้วเนาะ ติดตามมาตั้งนานแล้วก็สิฮู้เนาะว่า แต่ก่อนนะสาวพันธุ์นะอยู่หมู่บ้านหนึ่งที่ว่าหมู่บ้านของพ่อวินตันนี่แหละ แล้วก็มันอยู่บ้านนอกเนาะ ก็คือทุกคนเห็นนี่แหละเนาะ และมันก็สิมีแต่ป่า เมื่อก่อนสมัยที่ว่าสาวพันธุ์น่ะขับรถยนต์บ่ทันได้นะ สาวพันธุ์สิปั่นจักรยานทุกคน บางคนก็สิฮู้เนาะ ที่ว่าติดตามสาวพันธุ์มาດົນ ก็สาวพันธุ์จะปั่นจักรยานไปโรงเรียน ขับรถเนาะ ก็ประมาณ 15 กิโลเนาะ 15 กิโล ไปกลับก็ 30 กิโลก็ได้ ก็ปั่นตามป่าตามหยังไปทุกคน เพราะว่าถ้าเข้าถนนใหญ่นะมันสิแบบว่าอันตรายนะ ก็สิแบบปั่นไปทางเส้นทางที่ว่าบ่ค่อยจะมีรถปานใด เป็นช่วงฤดูหมากอันนั้นเนาะ หมากเกาลัด มันก็เริ่มล้นแล้ว แต่ว่าสาว Panny นั้นก็บ่ได้มาเก็บเนาะ บ่ทันได้มีเวลา เฮ็ดงานหลายทุกคน มีเวลาพักแต่วันเดียววันอาทิตย์เนาะ ก็อยากอยู่กับลูก อยากใช้เวลากับลูก ในระหว่างวันที่แบบว่าเป็นวันจันทร์ฮอดวันศุกร์จั่งซี้นะ สาว Panny สิไปรับเอาลูกประมาณแบบว่าจันทร์ฮอดอังคาร เพราะว่าวันพุธน่ะเขาสิหยุดโรงเรียน เขาสิอยู่นำพ่อวินตันเนาะ แล้วก็พฤหัสศุกร์ก็อยู่นำสาว Panny จั่งซี้นะ แต่ว่าสาว Panny น่ะ บางทีก็มีเหตุที่แบบว่ายุ่งยากอิหยังที่ว่าไปรับบ่ได้ ก็สิให้เขาอยู่นำพ่อไปเนาะ
บรรยากาศ
Don't need this song. You look handsome.
<gasps> Oh wow, it's very handsome.
Yes, we're handsome.
Yes.
What?
What you say?
<laughs> We're handsome.
Yes, very handsome. And you say hello to everybody.
Hello.
Hello.
Say
<laughs> The lovely boy, eh? Shall we go restaurant? ไปร้านอาหารใช่ไหมครับ กินข้าว ไปกินข้าวกันเนาะ
Yes.
ไปไปไป
Oh.
ไม่ต้องเซไปไปไปโอเค let's go. ถึงแล้ว ถึงร้านอาหารแล้ว ร้านอาหารจีนทุกคนเป็นบุฟเฟ่ต์แต่ว่าอยู่นี่ก็บ่เท่าบ่ของบ่หลายเท่ากับอยู่ลาโรเชนเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าสิพาวินตันไปลาโรเชน หนาวไหมฮะ ได้ปะ Let's see.
Mommy,
อ่ะ
I want a drink like this, a blue one.
อ๋อจริงเหรอ
Yes. Mommy,
อ่ะ
and your name's Pang.
ฮะ
You name Pang.
พันพัน
Pan.
อ่าฮะ
You name Pan, Mommy.
Yeah.
I said the right thing, you mean
Yes.
Pan.
อ่าฮะ <gasps> ว้าววินตันกินอะไร
Yum, yum, yum.
วินตันกินอะไรครับ
So, Mommy, I want some this here and some chips and come, Mommy.
อ่ะ
I want some
Careful ลูก
actually noodles.
Noodle เหรอ อ๋อ noodle not come yet ลูก Noodle the daddy ยังทำอยู่ครับ มันยังไม่เสร็จ
I want some rice too.
โอเคครับ ไปไปเอาจานไป โอเค
And one for Mommy.
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะ
There.
โอเค เอาอะไรอีก
And then some
ชิปเหรอชิปโอเค
Yes. Mm.
อืม
I know they got the
Yes, good. มามิชิมหน่อยครับ อร่อยไหม
Yes, it's yummy.
ไม่ต้องพูดอร่อย หึอร่อย
Some means can I have some, please?
อ้าว
Mama.
อืมอิหยังคือจางแท้ จืดจืดทุกคนข้าวผัดจืดมาก อืม มันตันกินเอากินเอา
Look.
สะพันกินอันนี้ อร่อยไหมครับ
This is chicken. It's gonna make me strong.
เอ้าจริงเหรอ โอเค อันนี้ อืมไม่เอาลูก No, no, leave it when it fall off, okay? มันตกแล้วไม่ต้องกินลูก อุ้ย sorry. Merci. You like it? Merci.
Yummy, yummy. Yummy.
อือฮึ
Exactly. It's Homo
มันไม่ลองได้ไหม Can I?
Because you drink that.
มันไม่ลองครับชิมันไม่ลอง อื
Yummy.
ม อร่อยมากครับ
Damn.
<laughs>
Yummy.
ยัมมี่เหรอ อร่อยเหรอ
Try it.
ให้มันไม่ลองเหรอ
<laughs> Yeah. Yummy.
Oh my god.
It's so yummy.
จริงเหรอ มันตันพูดเป็นเล่น อ่ะอืม
Hey, peanut butter.
อืม เนยของวินตัน ดูวิธีการทำของนาง จริงจังมาก เนยเป็นก้อนเลยนะ วินตันมันกินเนยเป็นก้อนเลย <laughs> อร่อยไหม
There you are, Mommy.
ขอบคุณครับ
Try it. So yummy.
อ่า อืม
Yummy.
อร่อ ย
Yummy, huh?
อืม อร่อยครับ กินข้าวเสร็จแล้ว
So Daddy wants me to come now.
อยากไปหา daddy แล้ว
Daddy wants me to come.
ว่าสิพาวินตันไปยังสวนสาธารณะ แต่ว่าฝนตก อากาศหนาวอีก <sighs> กลับบ้านค่ะทุกคน กินข้าวเสร็จแล้ว อิ่มไหม ฮะ อร่อยใช่ไหม ข้าวแถมโลลิปอปให้เต้น ทำไมง่วงเหรอ กินข้าวอิ่มแล้วง่วง ตีตาลอยเลย โอเค ไปกลับบ้าน
No, the fighting.
Okay, you can drink. ฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคน มื้อนี้ฝนตกทั้งมื้อเลย ก็เลยบ่ได้ไปเล่นอ่ะ ที่แรกว่าสิพาวินตันไปเล่นสวนสาธารณะไปปาร์ค แต่ว่าฝนตกเบิดมื้อเลย ก็เลยพากันอยู่เรือน <laughs> เล่นเกม แต่ว่าสาวพันธุ์ต้องไปส่งวินตันมื้อนี้ เพราะว่ามื้ออื่นเช้าสาวพันธุ์ไปเฮ็ดเวียกแต่เช้าเนาะ ไปเฮ็ดงานแต่เช้า ถ้าวินตันอยู่นำนะสาวพันธุ์ก็ตื่นสาย เพราะว่าบ่อยากให้วินตันตื่นสายนะ ก็เลยต้องไปส่งวินตันมื้อนี้ นอนนำพ่อ แล้วก็มื้ออื่นก็พ่อไปส่งเข้าโรงเรียนเนาะ สาวพันธุ์ก็มาฮอดเรือนแล้วทุกคน เฮาก็สิมาซักผ้า <laughs> ซักผ้ารอบแลง เพราะว่ามื้อนี้สาวพันธุ์ไปหาวินตันทั้งมื้อทั้งอันนี้เลยเนาะ เลยกลับมาต้องมาซักผ้าอยู่เรือน อยู่บ้านนี่มันบ่มีเครื่องซักผ้าเนาะ อันนี้เครื่องซักผ้าสาวพันธุ์ไปซื้อมาเอง ต้องซักผ้าแยกก่อน แยกผ้าขาวก่อน แยกผ้าขาวก่อนค่ะทุกคน ซักผ้าช่วงค่ำ นี่สาวพันธุ์มักใช้เครื่องซักผ้า โอ้ ปรับน้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้อนี้ทุกคน หอมๆ บ่ได้เป็นนั่นดอก <laughs> เขาบ่ได้จ้างโฆษณาเด้อ <laughs> แต่สาวพันธุ์ว่ามันหอมดีนะทุกคน เครื่องซักผ้าก็ น้ำยาซักผ้าก็เปลือง เปลืองทุกคน แล้วก็แพงอีก ຕອນທ່ຽງໄປກິນເຂົ້າຮ້ານອາຫານເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນແລງມາຕົ້ມມາມ່າຄ່ະທຸກຄົນ <laughs> ມາມ່າເຄິ່ງຫໍ່ ເຄິ່ງໜຶ່ງ ສາວພັນຕົ້ມໃຫ້ວິນຕັນ ບໍ່ແມ່ນຕົ້ມດອກ ແບບຜັດເສັ້ນອັນນີ້ນະ ວິນຕັນມັກກິນເສັ້ນ ສາວພັນໄດ້ຜັດໃຫ້ກິນເຄິ່ງໜຶ່ງ ເຫຼືອເຄິ່ງໜຶ່ງ ສາວພັນກໍເລີຍຊິຕົ້ມກິນ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິກິນຫຍັງທຸກຄົນ ທຸກມື້ທຸກວັນກໍຄືແບບເມື່ອຍນຳອາຫານການກິນແຮງ. ມາມ່າເຄິ່ງຫໍ່ຄ່ະ. ຜົງມາມ່າ ນ້ຳມັນ. ກິນມາມ່າຄ່ະ. ສາວພັນມີເສັ້ນອູດົງເນາະ ກໍເລີຍເຕີມເສັ້ນອູດົງລົງໄປ ແລ້ວກໍມີກຸ້ງ ຕົ້ມໃສ່ກຸ້ງ. ມື້ນີ້ສະເໜີເມນູຕົ້ມມາມ່າຄ່ະທຸກຄົນ ຕົ້ມມາມ່າໃສ່ອູດົງ ປະສົມປະສານ. ແຕ່ກ່ອນນະ ສາວພັນຊິມັກແບບວ່າ ເວລາມີຂອງກິນໃນຕູ້ເຢັນ ຫຼືວ່າຂອງທີ່ມີນະທຸກຄົນ ສາວພັນຊິບໍ່ມັກກິນ ສາວພັນຊິມັກຊື້ນັ້ນຊື້ນີ້ມາກິນ ແລ້ວແບບວ່າ ບາດອັນເກົ່າກໍຖິ້ມໄວ້ຫັ້ນນະທຸກຄົນ ມັນເປັນແບບວ່າຖິ້ມອາຫານນະແມ່ທຸກຄົນ. ແລະບັດຊ່ວງຫຼັງໆມາ ສາວພັນມາແບບວ່າ ມາຮູ້ໂຕເຈົ້າຂອງແບບວ່າ ກິນອີ່ຫຍັງທີ່ເຮົາມີ ກິນແບບວ່າບໍ່ຕ້ອງກິນອີ່ຫຍັງແບບວ່າ ກິນໃຫ້ອີ່ມ ກິນໃຫ້ຖືກໃຈຫຍັງກໍໄດ້ທຸກຄົນ ແບບກິນແຄ່ໃຫ້ອີ່ມ ໃຫ້ຢູ່ໄດ້ປະມານນັ້ນນະ. ສາວພັນກໍເລີຍມີຄວາມສຸກດີ ແບບຮູ້ສຶກວ່າ ພໍໃຈ ພໍໃຈໃນສິ່ງທີ່ຕົວເອງມີຫັ້ນແໝ. ເຖິງຊິຕົ້ມມາມ່າກະແລ້ວ <laughs> ເຖິງຊິກິນມາມ່າກະມີຄວາມສຸກຄ່ະ. ຕອນໄປຮ້ານອາຫານ ສາວພັນກິນໄດ້ໜ້ອຍດຽວເນາະ ແບບວ່າບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້ານະ ໄປກິນເທື່ອດຽວ ມັນແບບກະເພາະມັນຮັດໂຕ ມັນຮັດ ມັນກິນໄດ້ບໍ່ຫຼາຍຫັ້ນນະ ກິນໄດ້ໜ້ອຍດຽວ. ກັບມາກິນຕົ້ມມາມ່າ.
แซ่บ รสชาติดั้งเดิม ไม่เคยทำให้ผิดหวัง <laughs> ต้มมาม่า ไม่เคยผิดหวังเลย ຕົ້ມໃສ່ເສັ້ນອຸດົງ. ແປັບດຽວທຸກຄົນ ວັນອາທິດໝົດໄປແລ້ວ. ວັນຢຸດວັນດຽວຂອງສາວພັນ ເຮັດວຽກ 6 ວັນຕໍ່ອາທິດ ໄດ້ຢຸດມື້ດຽວ ຄືແບບແປັບດຽວເລີຍ. ຕື່ນສາຍແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຄືແບບທີ່ເຫຼືອຄືແບບຕື່ນຂຶ້ນມາເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ ເອົາ ຫາລາຍແບບຖ້າເລີຍທ່ຽງມາແບບ 2 ໂມງ 3 ໂມງ 4 ໂມງ ກໍຄືຫາລາຍຄຳ ແລ້ວກໍມື້ອື່ນເຊົ້າມາກໍເຮັດວຽກອີກແລ້ວຫັ້ນນະ. ມັນແບບ ອໍ ເວລາມັນຄືຜ່ານໄປໄວແທ້. ແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະເດ ໂອ້ຍ ທຸກຄົນເອີຍ ຢູ່ໄປ ຢູ່ໄປວັນໆ. ອະລ່ອຍ ແຊບ. ດຽວມື້ຫຼັງສາວພັນຊິມາເວົ້າເລື່ອງແບ່ງເວລາການລ້ຽງລູກກັບພໍ່ຂອງວິນຕັນເນາະ ວ່າແບ່ງເວລາກັນຈັ່ງໃດ. ກໍຄືວ່າຄລິບນີ້ມັນກໍຊິຍາວເກີນໄປນະ ດຽວວ່າຄລິບໜ້າສາວພັນຊິມາເລົ່າອີ່ຫຍັງໃຫ້ຟັງເນາະ ເພາະວ່າສາວພັນບໍ່ໄດ້ອັບເດດຊີວິດຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍນານດົນແລ້ວເນາະ ແບບຫາຍໄປເນາະ ແຕ່ວ່າສາວພັນກັບມາແລ້ວເນາະ ສາວພັນຊິກັບມາເຮັດຄລິບ ບໍ່ມີຫຍັງກໍຊິຖ່າຍນັ້ນຖ່າຍນີ້ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ຂອບຄຸນ FC ທຸກຄົນເນາະ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຂອບຄຸນຈິງໆ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ ຂອບຄຸນທຸກໆຄົນທີ່ວ່າຕິດຕາມສາວພັນ ແລ້ວກໍເບິ່ງສາວພັນ. ສາວພັນເຫັນໃນເຟສບຸກເນາະ ແບບວ່າເຂົາມາສົ່ງຂໍ້ຄວາມຫາສາວພັນນະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ສາວພັນດີໃຈຫຼາຍເນາະ ບໍ່ຄິດວ່າຊິມີຄົນຄິດຮອດສາວພັນ ຊິມີຄົນຮັກສາວພັນຂະໜາດນີ້ເນາະ. ແລະສາວພັນຊິພະຍາຍາມມາເຮັດຄລິບ ກໍຄືຊ່ວງທີ່ຫາຍໜ້າຫາຍຕາໄປ ຄືແບບວ່າມັນມີເລື່ອງເນາະ ມັນມີເລື່ອງ ມັນມີເຫດການອີ່ຫຍັງເກີດຂຶ້ນນີ້ແຫຼະ ສາວພັນກໍແບບຄຽດ ຄຽດ ຄຽດແຮງ ຈົນແບບວ່າເປັນທຸກອະແມ່ນທຸກຄົນນະ. ມາຮອດຈຸດຈຸດໜຶ່ງທີ່ສາວພັນແບບວ່າ ເວລາມັນຜ່ານໄປ ຜ່ານໄປ ແຕ່ຈາກທີ່ວ່າເຮົາເປັນທຸກແລ້ວ ເຮົາໃຊ້ເວລາເຈັບປວດ ໃຊ້ເວລາແບບຄຽດກັບມັນຫຼາຍແລ້ວນະ ມັນກໍເລີຍແບບຮູ້ສຶກດີຂຶ້ນ ແລ້ວສາວພັນກໍເລີຍຄິດໄດ້ວ່າ ແລ້ວເຮົາຊິເປັນທຸກໄປເພື່ອຫຍັງຫັ້ນນະ ແບບມັນທຸກ ທຸກ ທຸກ ທຸກຄົນທຸກຈົນເຮັດໃຫ້ເຮົາແບບວ່າໜ້າເສົ້າໜ້າດຳ ຈົນແບບຄຽດ ຄຽດ ຄຽດກັບອະດີດ ຄຽດ ກັງວົນເລື່ອງອະນາຄົດ ຈົນເຮັດໃຫ້ສາວພັນໃນທຸກມື້ນີ້ ປັດຈຸບັນນີ້ບໍ່ມີຄວາມສຸກເລີຍນະ. ບາດນີ້ສາວພັນເພິ່ງມາຄິດໄດ້ຫັ້ນແຫຼະວ່າ ຈັກຊິຄຽດໄປອີ່ຫຍັງ ກໍປ່ອຍມັນໄປ ອີ່ຫຍັງຊິເກີດຂຶ້ນກໍເກີດຂຶ້ນເນາະ ສາວພັນກໍປ່ອຍວາງ.
ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ແບບມີກຳລັງໃຈຂຶ້ນມາແດ່ ແລ້ວສາວພັນກໍກັບມາອ່ານຄອມເມັນໃນຢູທູບຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກໍມາອ່ານຄອມເມັນ ແລ້ວເຫັນກຳລັງໃຈ ແລ້ວເຫັນຂໍ້ຄວາມທີ່ວ່າພີ່ໆ ປ້າໆ ແມ່ໆ ທີ່ວ່າສົ່ງໃຫ້ສາວພັນນະ ແບບວ່າສາວພັນອ່ານແລ້ວກໍມີກຳລັງໃຈ ແລ້ວເຮັດໃຫ້ສາວພັນມີແບບວ່າ ມີເອເນີຈີອີ່ຫຍັງຂຶ້ນມານະ ມີພະລັງບວກຂຶ້ນມາ. ແລ້ວພໍສາວພັນໄດ້ລົງຄລິບໄປຄລິບໜຶ່ງ ແລ້ວເຫັນວ່າທຸກຄົນແບບວ່າຄິດຮອດສາວພັນ ແລ້ວບອກໃຫ້ສາວພັນກັບມາເຮັດຄລິບຫັ້ນນະ ສາວພັນມີກຳລັງໃຈ ມັນເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ດີຫັ້ນເນາະທຸກຄົນ. ຮູ້ສຶກວ່າສາວພັນບໍ່ໂດດດ່ຽວ ບໍ່ຫົວດຽວກະທຽມລີບມາແໝ ກໍເລີຍຮູ້ສຶກວ່າມັນກໍມີກຳລັງໃຈແໝທຸກຄົນ. ແລ້ວສາວພັນໄດ້ລົງຄລິບແລ້ວ ໄດ້ມາອ່ານຄອມເມັນ ໄດ້ມີ ນອກຈາກການເຮັດງານແລ້ວ ໄດ້ມາອ່ານຄອມເມັນ ໄດ້ມາເຮັດຄລິບ ຕັດຕໍ່ຄລິບ ຮູ້ສຶກວ່າມັນມີພະລັງບວກ ເຖິງວ່າເລື່ອງອື່ນທີ່ວ່າສາວພັນຄຽດຫຼາຍກໍຕາມ ແຕ່ມັນກໍເຮັດໃຫ້ສາວພັນແບບມີກຳລັງໃຈຂຶ້ນມາຫັ້ນນະ. ອີ່ຫຼີເດ້ທຸກຄົນ ແຕ່ກ່ອນທີ່ສາວພັນຫ່າງຫາຍໄປແລ້ວບໍ່ໄດ້ເຮັດຄລິບນະ ຄືແບບຄຽດແຮງ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ເຮັດຄລິບ ບໍ່ໄດ້ອ່ານຄອມເມັນ ມັນເຮັດໃຫ້ຄຽດຕື່ມເຂົ້າໄປອີກ. ພໍກັບມາໂພສຄລິບໜຶ່ງແລ້ວ ຮູ້ສຶກວ່າຜົນຕອບຮັບດີ FC ຄິດຮອດສາວພັນ ໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວພັນ ສາວພັນກໍເລີຍວ່າ ແລ້ວສາວພັນຊິກັງວົນອະນາຄົດໄປເຮັດຫຍັງ ແລະສາວພັນຄິດວ່າເຮັດໃຫ້ປັດຈຸບັນດີທີ່ສຸດ ປະມານນັ້ນ. <laughs> ນີ້ກໍຄືກະດາດທີ່ສາວພັນເອົາມາຈາກບ່ອນເຮັດງານເນາະ. ທີ່ຈິງອະ ສາວພັນຕ້ອງເຮັດຢູ່ບ່ອນເຮັດງານ ເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວ ແຕ່ວ່າເວລາເລີກງານນີ້ຄືແບບວ່າຢາກເລີກ ຢາກເລີກ ແລ້ວກະເອົາມາເຮັດຢູ່ເຮືອນເອົາເນາະ ເພາະວ່າເຮົາສາມາດເຮັດຢູ່ເຮືອນໄດ້ ເຮັດຢູ່ບ້ານໄດ້ນະ. ຖ້າເຮັດຢູ່ບ່ອນທຳງານມັນກໍໃຊ້ເວລາໄປອີກ ກໍເລີຍເອົາກັບມາເຮັດໄປ ເອົາມາເຮັດຢູ່ເຮືອນເນາະ. ຕຽມພ້ອມສຳລັບການທຳງານມື້ອື່ນທຸກຄົນ. ມື້ອື່ນກໍເຮັດງານອີກແລ້ວ. ແປັບດຽວມື້ພັກຜ່ອນ ແປັບດຽວແຮງ ແປັບດຽວ ເໜື່ອຍມາກທຸກຄົນ. ຊີວິດຢູ່ຕ່າງປະເທດ ເຄີຍຄິດວ່າຄົນທີ່ເຂົາມາຢູ່ຕ່າງປະເທດນະແມ່ນທຸກຄົນ ເພິ່ນຈະວ່າ ໂອ້ຍ ເຂົາຄືສຳບາຍແທ້ ເງິນເດືອນກໍຫຼາຍ ມີເງິນອີກ ການແຕ່ງໂຕ ການໃຊ້ເຄື່ອງຂອງຂອງເຂົາຄືແບບວ່າ ຄືເລີດແທ້. <laughs> ແຕ່ວ່າພໍສາວພັນມາຢູ່ນີ້ແລ້ວແບບ ອີ່ຫຍັງ ເຮັດງານແບບຫົວຊຸກຫົວຊົນນະແໝ ເຮັດງານແບບ 6 ມື້ຕໍ່ອາທິດ 6 ມື້ຕໍ່ອາທິດ ແລ້ວກໍຢຸດມື້ດຽວ ຄືແບບເມື່ອຍແປັບດຽວກັບໄດ້ເຮັດງານອີກແລ້ວ. ລະຖາມວ່າເງິນເດືອນ มีแบบว่าพอได้ใช้บ่ แบบคือคนอื่นที่สาว Panny เห็นบ่ บ่ แบบว่ามันแบบเดือนชนเดือนน่ะแหมทุกคน มันเดือนชนเดือนอีหลีเดะ เพราะว่ารายจ่ายเราหลาย และค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าประกงประกัน นั่นนู่นนี่หั้นแหม สำหรับคนอื่นเขาอาจจะโอเคนะ เขาอาจจะมีเงินเก็บ แต่ว่าสาว Panny น่ะ แบบว่าตัวคนเดียวอะแหม ตัวคนเดียวแล้วบัดนี้ ค่าใช้จ่ายเราเป็นเราคนเดียวที่ว่าต้องใช้ต้องจ่ายหั้นนะ บัดสำหรับคนที่ว่าเขามาอยู่นี่แล้วเขามีแฟนซัพพอร์ตอะนะ มันอาจจะดีไปแบบหนึ่ง แบบเขาก็บ่ต้องใช้จ่ายหยังหลายหั้นนะ แต่ว่าสำหรับสาว Panny แบบว่ารู้สึกว่า โอ๊ย กลับไปอยู่ไทยดีบ่ <laughs> กลับไปทำมาหากินอยู่ไทยดีบ่ แบบมันก็แบบอยู่ไทยถึงว่าเงินเดือนสิน้อย แต่มันก็น้อย <laughs> แต่มันก็แบบว่า มันก็บ่มีคือกันนะ มันก็บ่มีเหลือเก็บ อยู่นี่มันก็บ่มีเหลือเก็บคือกันหั้นนะ สาว Panny ที่คิดมีความคิดว่า อุ๊ย กลับไปอยู่ไทยดีบ่ ไปหาเฮ็ดงานอยู่ไทย จริงๆ นะทุกคน อยู่เมืองนอกบ่ได้สบายเดะ บ่ได้สบายคือทุกคนคิด อย่างที่คิดไว้คือแบบว่า เมื่อก่อนเห็นคนอื่นเขามา เขาอยู่ต่างประเทศ ผู้ใดที่ว่ามีญาติพี่น้องเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศคือแบบดีแรง แบบว่าเวลาฝากเงินเมือบ้านก็แบบได้หลายๆ แต่พอสาว Panny มาอยู่นี่แล้วเห็นแล้วว่า โอ้ ค่าใช้จ่ายก็หลาย เงินเดือนก็ เพราะว่ามันก็เหมาะเจาะกันกับการใช้จ่ายเงินเดือนก็ได้